ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ก็อัปเดตการจัดส่งคราดติดผานพวนรถไถครับวันนี้จัดส่งขนส่งโซนอีสานนะครับขนส่งด่วนอีสานสองท่านนะครับแล้วก็มีลูกค้าจะเข้ามารับเองนะครับนี่ตัวนี้คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ลูกค้าอยู่บ้าน จอมพลานครับอยู่บ้านจอมพลานนะครับเป็นคุณหนูแดงครับคุณหนูแดงบ้านจอมพลานครับตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามตัวนี้ก็ติดผานพวนคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ลูกค้าจะเข้ามารับของที่โรงงานนะครับมารับของวันนี้ครับก็อุปกรณ์การติดตั้งก็คือให้ไปครบไปถึงติดตั้งได้เลยตัวนี้ก็ติดตั้งกับผานใบยี่สิบสองเป็นผานห้าใบนะครับรถไถ แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้ลูกค้าเข้ามารับที่โรงงานผมก็มีส่วนลดค่าน้ำมันให้นะครับถ้าใครมารับที่โรงงานนะครับแล้วก็อีกสองท่านเนี่ยครับ สองท่านก็จัดส่งขนส่งด่วนอีสานนะครับสองท่านนี้ไปที่จังหวัดไหนก็จะมีคุณประจักษ์ครับอยู่ที่บ้านหนองบัวนะครับตำบลบึง อ่า ตำบลบึงทะหวายนะครับ อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับผมอ่านผิดยังไงขออภัยครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำตัวนี้ก็ติดกับรถไถนะครับติดกับรถไถ แอล สี่สิบ นะครับ ติดกับรถไถ แอล สี่สิบ ตัวนี้ติดได้ แอล สามสิบหก แอล สามสิบสี่ แอล สี่สิบ นะครับตัวนี้ก็ใบใบผานยี่สิบสองนิ้วติดตั้งได้เลยนะครับลูกค้าสั่งเป็นสีพิเศษก็สีดำผมว่าสีดำก็สวยดีนะ ครับผมไม่ค่อยได้ทำสีดำเท่าไหร่ส่วนมากถ้าเป็นคูโบต้าก็จะจัดเป็นสีตรงรุ่นให้เลยก็จะเป็นสีส้มแต่ตัวนี้ก็คือลูกค้า อยากได้สีดำก็จัดให้ได้ครับตัวนี้ จัดส่งเก็บเงินปลายทางจังหวัดสกลนครเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับก็ตัวนี้รวมค่าจัดส่งรวมอะไรทั้งหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็คือขนส่งเอาของไปให้ที่บ้านก็คือจ่ายเงินปลายทางได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่สองที่เป็นการจัดส่งแบบขนส่งด่วนนะครับก็เป็นคุณบรรจงครับอยู่ที่บ้านแวงน้อยนะครับตำบลโคกกรุงอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิตัวนี้ก็ติดกับรถ ไถแชมป์นะครับรถไถแชมป์สี่สิบห้าแรงนะครับแต่ตัวผานเนี่ยลูกค้าใช้เป็นผานใบยี่สิบสองนิ้วหกใบนะครับก็สีรถไถแชมป์รุ่นเก่าก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนรุ่นใหม่ออกมารุ่นใหม่ก็จะเป็นสีแดงเหมือนยันมาครับอ่าตัวนี้ก็รถไถแชมป์ อ่าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้ก็หกใบนะครับราคารวมส่งเก็บปลายทางจังหวัดชัยภูมิอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นตัวรถสี่สิบห้าแรงนะถ้าเป็นสี่สิบห้าแรงคูโบต้าเนี่ยก็น่าจะเป็นใบผานยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมจะยึดที่โครงผานนะครับเพราะว่าตัวคาดเอาไปติดกับโครงผานนะครับไปติดใช้งานกับตัวผานพวนนะครับถ้าเป็นรถคันใหญ่หรือคันเล็กแต่ว่าใช้รถคันใหญ่ใช้ผานเล็กนะครับเราก็ต้องสั่งคาดตัวเล็กตามไซส์โครงผานมันถึงจะใช้งานดีเพราะอะไรเพราะว่า ถ้ารถคันใหญ่นะครับใช้ผานเล็กนะครับใบผานมันยี่สิบสองนิ้วใช่ไหมถ้าเราไปสั่งยี่สิบสี่นิ้วไปใส่ขามันก็จะอยู่คนละระดับนะครับมันก็จะใช้งานไม่ดีนะครับอ่าส่วนตัวนี้สี่สิบห้าแรงนะครับปกติใบผานที่ต้องใช้เนี่ยจะเป็นยี่สิบสี่นิ้วแต่ตัวนี้ติดใบผานยี่สิบสองนิ้วก็คือเป็นไซส์อ่าคันรถแทรกเตอร์ขนาดไม่เกินสี่สิบแรงนะครับที่ใช้ผานตัวนี้ก็จัดให้ตามโครงผานนะครับเพราะว่าตัวขาเนี่ยเราก็เซตให้ตามใบผานมันถึงจะใช้งานดีครับก็จัดส่งขนส่งด่วนไปสองท่านครับส่วนตัวนี้ อ่าลูกค้าอยู่มหาสารคามครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี เอช สองสี่หก เอฟ ใบยี่สิบสี่นิ้วลูกค้าจะเดินทางมารับของเองนะครับตัวนี้ก็คือแพ็คคร่าวๆให้นะครับนี่ อ่าเป็นงานรุ่นใหม่ทั้งหมดครับเป็นงานรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ อ่าส่งขนส่งด่วนสองท่านนะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งเข้ามารับที่โรงงานลูกค้าคุณหนูแดงครับอยู่ที่บ้านจอมพลานอำเภอพยัคฆ์ส่วนตัวนี้ส่งไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับสุรินทร์นะครับ แอล ห้าสิบ เหมือนกันครับอ่า จัดส่งเป็นคิวส่งพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้อยู่บ้านผมโทรประสานกับลูกค้าแล้วลูกค้าจะมาอ่ามาบ้านก็ช่วงวันพฤหัสวันพุธนะครับพรุ่งนี้วันอังคารผมส่งวันอังคารถึงวันพุธนะครับโซนอีสานก็ประมาณนี้ส่วนวันนี้ก็จะขึ้น ติดผาน นะครับงานด่วนให้หนึ่งท่านนะครับลูกค้าที่อยู่จังหวัดน่าจะลพบุรีนะครับถ้าผิดยังไงต้องขออภัยนะครับเป็นผานยี่สิบหกนิ้วโครงผาน ที ที First นะครับก็จะจัดให้ด่วนๆให้เลยพ่นสีให้วันนี้แน่นอนครับนี่ทีมงานก็ขึ้นตัวฟันให้แล้ว ตัวนี้ก็ผานยี่สิบหกนิ้วครับ ที ที First ผานเจ็ดใบนะครับก็จัดให้ตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ค่าติดผานพวนติดโรตารี่รถไถก็โทรสอบถามผมได้ครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามก็เดือนมิถุนานี่พาไปดูพาไปดู นะครับพาไปดูว่าเตรียมพร้อมหรือยังนี่เตรียมพร้อมแล้วครับนี่เดือนมิถุนายนครับ เดือนมิถุนายนนะครับตอนนี้ผมค้าง อ่าค้างอ่าในส่วนของลูกค้าที่สั่งเข้ามาเดือนกรกฎาบวกเดือนมิถุนาอยู่ประมาณสี่สิบห้าท่านนะครับสี่สิบห้าท่านตัวนี้ก็ทั้งติดผานติดโรตารี่ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วครับนี่ เหล็กก็มาแล้วครับเตรียมความพร้อมให้ จัดเต็มระบบแน่นอนครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ